สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำปาท่องโก๋กันนะคะ เป็นปาท่องโก๋มันฝรั่งนะคะ เอ๊ะ มันฝรั่งกับปาท่องโก๋จะเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วทำไมสูตรนี้ถึงชุบน้ำตาลได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรามาเตรียมส่วนผสมได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทัน เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ ตัวมันฝรั่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปต้มก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชั่งนะ นี่ค่ะ แต่ก่อนจะไปต้มมันฝรั่ง เดี๋ยวเราจะมาปลุกยีสต์ของเราก่อนค่ะ โดยการนะคะ เทน้ำตาลลงไปนะคะ ในนมนะ นมนี่เป็นนมอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ได้อุ่นนะ ไม่ใช่นมอุ่นนะคะ วันนี้นะ แล้วก็ใส่ตัวยีสต์ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันดีนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้เขาทำงานนะ ให้ยีสต์ก็ทำงานแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะมาปอกมันฝรั่งของเราค่ะ ปอกเอาตาที่มันเป็นตุ่มๆออกด้วยนะคะ ที่มันเป็นดำๆอะค่ะ พอเราปอกเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่หั่นแบบนี้นะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปต้มมันจะได้สุกง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ มีตาดำๆก็เอาออกแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้ตัวมันฝรั่งของเราเนียนขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เอาเขาไปต้มค่ะ เอาเขาไปต้มไฟแรงเลยนะ ต้มจนกว่าจะสุกนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วแต่ไฟบ้านใครแล้วก็ตัวมันฝรั่งที่มีเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าจิ้มลงไปเขาไม่ติดมาก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาช้อน เอาน้ำออกแบบนี้ แล้วเอาไปชั่งนะคะ ให้ได้ 300 กรัมนะ เสร็จแล้วก็เอามาบดผ่านกระชอนแบบนี้ค่ะ นี่ บดให้ละเอียดเลยนะ เนี่ยผ่านกระชอนจะง่ายสุดแล้วค่ะ เวลาบดเขาจะละเอียดมากเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราได้มันฝรั่งมาแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งกันค่ะ วันนี้เราใช้แป้งขนมปังนะคะ ร่อนเขา1รอบเนาะ ถ้าใครไม่มีแป้งขนมปังใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา นี่ค่ะ ร่อนใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยไข่1ฟองค่ะ พอใส่ไข่ลงไปแล้วนะ เราก็จะใส่ตัวยีสต์นะคะ ที่เราผสมไว้รอบแรกนะคะ กับน้ำตาลแล้วก็นมเนาะ นี่ค่ะ คนเขานิดหนึ่งแล้วก็เทลงไปเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ได้ใช้มือนวดเลยนะคะ แค่ใช้ช้อนคนก็พอค่ะ เราจะคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะคะ คนจนกว่าไม่มีแป้งสีขาวติดอยู่เลยนะ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลย เนี่ยพอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เนี่ยทำหลุมตรงกลางแล้วก็ใส่ลงไปเลย น้ำมันเนี่ยเน้นนิดนึงนะคะว่าเราจะไม่ใช้น้ำมันปาล์มเนาะ เพราะว่ากลิ่นเขาแรงแล้วก็สีเขาเข้มค่ะ ที่เหลือก็ใช้ได้เลย วันนี้เราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ นี่แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง พอเราคนเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เข้ากันแบบนี้เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ นี่ไม่มีแป้งสีขาวแล้วนะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใช้แรปปิดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าเนาะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมอีก1ชั้นค่ะ เราจะพักเขาไว้1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงผ่านไปนะ นี่ค่ะ แป้งของเราได้แล้วนะคะ นี่ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย สูตรนี้เราจะพักแป้งแค่ครั้งเดียว เราจะไม่ได้กลับแป้งนะคะ พักรอบเดียวเลย1ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากว่าแป้งของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่ม เพราะฉะนั้นเราก็จะโรยแป้งนวลเยอะนิดนึงนะคะ โรยไปด้านล่างแบบนี้เลย นี่ค่ะ เอาแป้งลงมา โรยด้านบนด้วยนะคะ แป้งนวลเนาะเดี๋ยวเราจะมารีดเขานะคะ แต่ว่าเราจะต้องตัดเขาเป็น2ก้อนนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราน้อยเนาะ เนี่ยค่ะ แบ่งไว้ครึ่งนึงก่อน รีดเขานะคะ ให้หนาประมาณครึ่งเซนนะคะ ใช้ไม้รีดแบบนี้เลย จริงๆความใหญ่ของตัวปาท่องโก๋วันนี้เนี่ยแล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะชอบเนื้อเยอะเนื้ออะไรก็ขึ้นรูปได้ตามนั้นเลยค่ะ วันนี้เราจะรีดหนาประมาณครึ่งเซนย้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดใหญ่ประมาณ1ไม้บรรทัดแบบนี้ค่ะ เอาไม้บรรทัดมาทาบเลย ไม้บรรทัดอันนี้ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วก็เช็ดแล้วนะ นี่ค่ะ ขยับเขานิดนึงเนาะ คือแป้งตัวนี้จะติดมากนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แป้งนวลโรยค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยับเขาออกแบบนี้ พับค่ะ พับกึ่งกลางแบบนี้นะคะ นี่ตามในรูปเลย เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ นี่กดตรงกลาง นี่ค่ะ กดเลย พอกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดหัวตัดท้ายเนาะ เพราะเราจะขึ้นรูป อีกแบบหนึ่งนะคะ ทำให้เขาน่ารักน่ารักขึ้นมานิดนึงเนาะ นี่ค่ะ บีบหัวท้ายด้วย ใครจะไม่บีบก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ อย่างที่บอกว่าการขึ้นรูปนี่แล้วแต่ชอบเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตัดหัวตัดท้ายให้เสร็จเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนตรงนี้เราก็จะมาขึ้นรูปได้ใหม่นะคะ แป้งที่เหลือนะไม่มีปัญหาเราจะไม่ได้ทิ้งแป้งเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปลงกระทะกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการทอดเขานะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้อ่อนเนี่ยเขาจะอมน้ำมันนะ แต่เราใช้แรงเกินไปเนี่ยตัว ปาท่องโก๋ของเราก็จะไหม้ซะก่อนอย่างที่เนี่ยน้องเขาจะฟูมากนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วสุกไวมาก นี่ค่ะ ระวังเกรียมนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะหวานเนาะคะ สูตรนี้เนาะ นี่แล้วก็ฟูค่ะ ฟูมากๆ ฟูจนตกใจเลยบางทีนะคะ ฟูจนกลับด้านไม่ได้เลย ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนขึ้นรูปเนี่ยอย่าให้เล็กมากนะคะ ให้ขอเป็นกลางๆดีกว่า เพราะว่าพอทำเล็กแล้วว่าเวลาเรากลับด้านนะเขาจะไม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไหม้ด้านเดียวเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ ปาท่องโก๋ของเราเป็นปาท่องโก๋ มันฝรั่งค่ะ ทำง่ายมากๆ แล้วก็พักแป้งแป๊บเดียว เนี่ยใครจะทำทานทำขายก็ได้เลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ นี่ นุ่มนะคะ สูตรนี้นุ่มมากๆ นี่ค่ะ แป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครใจร้อนนะคะ อยากทานปาท่องโก๋ในสูตรนี้เลยค่ะ ได้ไวแล้วก็นิ่มนะคะ ได้อารมณ์แบบว่าโดนัทกับปาท่องโก๋รวมกันค่ะเนี่ยนิ่มแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้ยังไม่เสร็จตรงนี้เนาะ เราก็จะเลยลองเอาไปชุบน้ำตาลดูค่ะ นี่ชุบแบบนี้เลย คล้ายๆโดนัทเลยนะ อย่างที่บอกว่ารสชาติก็จะประมาณปาท่องโก๋กับโดนัทรวมกันเลย นี่ค่ะ ชุบลงไปเลย ใครจะทานคู่กับแยม นมข้นนะคะ ก็ได้นะ จิ้มไปก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทานคู่กับกาแฟร้อนๆตอนเช้าก็อร่อยค่ะ ทานตอนไหนก็อร่อยบอกได้เลยว่าแล้วเราพักแป้งแค่แป๊บเดียวสูตรนี้คือแนะนำมากๆเลย ยิ่งชุบน้ำตาลแบบนี้นะคะ confirm เลยค่ะว่าอร่อย นี่น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ